สวัสดีครับ พบกับช่อง TUM shop นะครับผมผ่านช่องทาง YouTube นะครับผม วันนี้ทางช่องของเรานะครับผมก็มีเทคนิคนะครับผมอย่างหนึ่งมาแนะนำท่านผู้ชมนะครับผมเผื่อท่านผู้ชมนะครับผมอยากจะเอาไปทำตามนะครับผมกับแอมนะครับผม ห้าศูนย์สอง เอ็ม ที ตัวนี้นะครับผม นะครับแอมตัวนี้เป็นระบบ สองจุดศูนย์ นะครับผม อ่าก็เป็นระบบ สองจุดศูนย์ ที่ อ่าเป็นแอมที่ยอดฮิตเลยนะครับผม ZK ห้าศูนย์สอง เอ็ม ที นะครับผม ก็ลักษณะก็เป็นแบบนี้นะครับผม อ่า ตัวแอมตัวนี้นะครับผม ก็เป็นที่นิยมมากเลยนะครับผม อ่าผมก็นำมา ใช้งานอยู่หลายตัวเลยนะครับผมเช่นตู้ตู้นี้นะครับผมก็เป็นอของ ZK ห้าศูนย์สอง เอ็ม ที นะครับผม ก็ดอกลำโพงผมก็ใช้เป็นตัว เอส ยู นะครับผมดอก เอส ยู นะครับดอก เอส ยู แล้วก็ดอก แอล จี นะครับผม ก็ทำเป็นระบบ หนึ่งจุดหนึ่ง ไปแล้วนะครับ นะครับผม ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมท่านนำแอมนะครับผม จับมาอย่างนี้นะครับก็จะเห็น เขียนคำว่าเบสนะครับผมกับ ฝั่งนี้นะครับผมเสียงกลางนะครับผม ท่านนะครับผมพลิกมานะครับผมพลิกนะครับผม แล้วก็เตรียมสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับผมก็มีตะกั่วบัดกรีนะครับผม ตะกั่วบัดกรีนะครับผมง่ายๆเลยนะครับผมคลิปนี้จะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ นะครับผมก็จะมีทั้งหมดอยู่เนี่ยนะนะครับผมที่มีอ่า นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเราจะเชื่อมตัวไหนนะครับท่านเอาไปนี่นะครับตัวกลางนะครับผมก็จะมี นี่นะครับผมเขี้ยวนี้เขี้ยวนี้นะครับผม ให้ท่านนะครับผมนำตะกั่วนะครับผมบัดกรี อ่าใส่ด้วยกันเลยนะครับผมบัดกรีด้วยกัน นะครับผม แค่นี้นะครับผมแค่นี้เลยจริงๆนะครับผมก็จะเป็นระบบ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วนะครับผม หนึ่งจุดหนึ่ง ก็ท่านก็เอาเบสหนึ่งตัวนะครับผมเสียงกลางแหลม นะครับผมไปด้วยกันนะครับผมก็ต่อไปเลยนะครับ อ่า ก็เป็นเทคนิคหนึ่งนะครับผมที่อ่ามาแนะนำท่านผู้ชม ทางช่องทาง YouTube นะครับผม ถ้าคลิปนี้นะครับผมมีประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับก็ยังไงก็ฝากกด Subscribe นะครับผม กดแชร์นะครับผมด้วยนะครับผมกับช่องน้องใหม่นะครับผม ถ้ามี ความรู้ใหม่ๆนะครับผมผมก็จะมาแนะนำท่านผู้ชม นะครับผม เอาไว้ ใช้งานหรือว่าเอาไว้แก้ปัญหานะครับผมในเบื้องต้นนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับผม ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับผม ขอขอบพระคุณครับ